ว้าว ครบรอบ สิบสอง ปี Car Loft ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์หรือฟรีค่าบำรุงรักษาสูงสุด สอง ปีแบบไม่จำกัดระยะทาง มีรถรุ่นอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ
Toyota Crown rs Advance สองจุดสี่ Turbo เหลือเพียง สามล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท Toyota Crown G Advanced Leather Package พร้อมชุดแต่ง Modelista เหลือเพียง สามล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท Porsche Macan Jack Black Metallic เหลือเพียง ห้าล้านหกแสน บาท Porsche Macan Gentle Blue Metallic เหลือเพียง ห้าล้านเจ็ดแสน บาท Porsche Cayenne E Hybrid Carrera White Metallic เหลือเพียง เจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่น บาท Bentley Bentayga Hybrid Ghost White เหลือเพียง สิบสามล้านเจ็ดแสน บาท Bentley Bentayga Hybrid Magnetic Grey เหลือเพียง สิบสามล้านเจ็ดแสน บาท Mercedes-Benz sl forty-three amg Premium Plus เหลือเพียง สิบเอ็ดล้านสี่แสน บาท Volks id Buzz First Edition เหลือเพียง สี่ล้านสี่แสนเก้าหมื่น บาท Ford Mustang สองจุดสาม High Performance Fiber Orange เหลือเพียง สามล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท Suzuki Jimny เจ ซี หนึ่งพันห้าร้อย ซี ซี Ivory Two Tone เหลือเพียง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่น บาท Nissan Fairlady สี่ร้อย แซด Proto Spec เหลือเพียง ห้าล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท